สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างโน้ตนะครับ วันนี้ก็มีเอฟเฟกต์มาแนะนำกันสำหรับชาวมือกีตาร์โฟล์กนะครับสามเอฟเฟกต์สามรุ่นนะฮะสำหรับกีตาร์อะคูสติกนะฮะมีอะไรกันบ้าง เริ่มจากเจ้าตัวนี้ครับเป็นน้องเล็กเลยนะครับเจ้าตัว M-Wave Cute Baby นะครับตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าก็ครบเครื่องพอสมควรนะครับก็คือมีเอฟเฟกต์ที่ต้องการใช้สำหรับมือกีตาร์โฟล์กทั่วไปนะฮะก็คือหนึ่งอย่างแรกเลยมีคอมเพรสเซอร์ครับนะนะครับคอมเพรสเซอร์จะช่วยทำให้เสียงเรากระชับมากขึ้นนะแล้วก็จะมี preamp นะครับแล้วก็ reverb chorus ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะมีเจ้าตัว ไอ อาร์ ด้วยนะครับก็คือการจำลอง body กีตาร์นั่นเองตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันคือตัวเล็กราคาถูกพกง่ายนะฮะมีแบตเตอรี่ในตัวสามารถต่อเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะฮะอ่าเดี๋ยวมาลองฟังเสียงเจ้าตัวนี้กันนะครับจิ๋วแต่แจ๋วนะครับนี่อันนี้เป็นเสียงที่ผ่านตัวมันเฉยๆนะครับยังไม่ได้เปิดเป็นเอฟเฟกต์ขึ้นมาอันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็น preset หรือว่าจะใช้เป็นเอฟเฟกต์ก้อนก็ได้นะครับอ่าเป็น live นะฮะ live ก็คือเหยียบเป็นก้อนแต่ละก้อนแต่อันนี้ผม save ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะมี ไอ อาร์ ในตัวด้วยนะครับอ่าก็อันนี้จะเป็นเสียงที่ผม preset เอาไว้นะครับ ปรับแต่งไว้แล้วแล้วก็ save เป็นโปรแกรมไว้อ่านะแต่ว่าสมมุติว่าถ้าเกิดเสียงนี้เราอยากจะ edit เองก็กดให้มันเป็นไลฟ์ได้ครับแล้วก็จะใช้เอฟเฟกต์ก้อนไหนเราก็เปิดก้อนนั้นอ่าก็ใช้ง่ายเหมือนกันนะครับก็มีคอมเพรสเซอร์มี anti feedback ให้นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะมีเป็นคอรัสนะ reverb ก็มีนี่ส่วนตัวถัดมาเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นของอ่า Valeton นะครับ Dapper นะฮะอะคูสติกก็คือมีเอฟเฟกต์มาเป็นครบครันเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นคอมเพรสเซอร์ preamp แล้วก็ reverb นะฮะแต่ข้อดีของเจ้าตัวนี้คือมันค่อนข้างใช้ง่ายนะครับเพราะว่าจริงๆมันต้องบอกว่ามันเหมือนเอฟเฟกต์อนาล็อกทั่วไปที่เป็นเอฟเฟกต์ก้อนนะฮะอ่าจะใช้เสียงไหนก็กดเสียงนั้นถ้าเราไม่ใช้เราก็กดออกได้เลยแล้วก็ตัวนี้นะครับมี ดี ไอ ก็สามารถที่จะต่อเข้าบอร์ดมิกเซอร์ได้โดยตรงเลยนะครับตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นอนาล็อกนะครับฉะนั้นเสียงจะค่อนข้างสมจริงมากๆนะฮะคือใครไม่อยากจะเสีย character ของกีตาร์ของเราไปนะครับก็แนะนำเลยครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเจ้าตัวนี้กันดูนะครับกับเจ้าตัว Dapper นะครับให้เสียงที่เป็นธรรมชาติที่สุดนะครับอ่า อันนี้คือเสียงผ่านตัวมันเฉยๆ แต่ยังไม่มี คอมเพรสเซอร์ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงที่มีคอมเพรสเซอร์ดูนะฮะ แน่นะยกระดับขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็ preamp ครับ สังเกตว่าเราจะไม่เสีย character เดิมเลย อ่า ได้ character ของกีตาร์แบบเดิมเลยนะครับ เพียงแต่ว่าสามารถยกระดับเสียงได้นะครับ ถ้าเราใช้พร้อมกันเนี่ย แล้วก็มี reverb นะครับเจ้าตัวนี้ อ่านะครับ เป็นไงครับ เสียงเจ้าตัวนี้เจ้าตัว Valeton Dapper Acoustic นะครับ ก็มาต่อกันด้วยเจ้าตัวนี้ครับแหมเนี่ยรุ่นใหม่เลยนะฮะ ล่าสุดจาก Donner นะครับ ตัวนี้นะฮะ เป็นเอฟเฟกต์อะคูสติกที่มีครบครันครบทุกอย่างเลยนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างใช้ง่ายกว่า เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันมีหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ บอกว่าสถานะต่างๆนะครับ เราก็จะทำให้เราเห็นได้ง่ายขึ้น ตัวนี้ก็จะเพิ่มเข้ามาก็คือจะมี looper ด้วยนะครับสำหรับใครที่เล่น folk เดี่ยวแล้วแบบอยากจะโซโล่นะครับ ก็ใช้ตัวนี้ตัวเดียวได้เลยนะครับ แล้วก็มี อ่าอีกหนึ่งอันก็คือจะเป็น Auto Anti Feedback นะครับ คือเราไม่ต้องไปปรับอะไรให้ยุ่งยาก เหยียบปุ่มเดียวปุ๊บ เสียงที่หอนเนี่ยมันจะประมวลผลแล้วก็จะตัดให้อัตโนมัติ มาพร้อมกับ ไอ อาร์ นะฮะ การจำลองรูปแบบกีตาร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Martin Taylor นะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะมีเอฟเฟกต์มาครบครันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Chorus Phaser นะครับ หรือว่าจะเป็น Echo Overdrive ก็มีนะอ่าสำหรับใครต้องการโซโล่นะครับ แล้วก็การปรับใช้งานเนี่ยก็ไม่ยุ่งยากครับ ก็เป็นปุ่มหมุนปรับเนี่ยเหมือนปรับหน้าแอมเหมือนกันนะครับ ด้านหลังนะครับก็มีทั้ง ช่อง aux in นะครับ หรือว่าจะเป็นหูฟัง แล้วก็จะมี ดี ไอ มาด้วยนะครับ มี out มาให้สองแบบนะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเจ้าตัวนี้ดูกันครับอ่ะมาลองฟังเสียงกันนะครับ เริ่มจากไม่มี ไอ อาร์ ก่อนนะอ่า ถ้าเพิ่ม ไอ อาร์ เข้ามา อ่า ถ้าต้องการใส่คอรัสเข้าไป อ่า preamp ต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะหมุนตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ที่ขาดไม่ได้นะ พอมีปุ๊บ เห็นไหมครับ หัวโน้ตมันจะโผล่ขึ้นมา โอเคนะครับ แล้วก็มี loop นะครับตัวนี้ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้าตัวนี้นะครับ เสียงของเจ้า Donner นะครับ เสียงดีใช่ย่อยเลยนะครับ ลองเลือกกันดูนะครับสำหรับเอฟเฟกต์เจ้าสามตัวนี้นะครับ ก็มีข้อดีข้อเด่นแตกต่างกัน โอเคครับ